สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันนะคะ ตกแลงมาก็ออกหาซื้อกับข้าวพี่น้อง <laughs> ลูกชายนั่งหลังใส่หมวกกันน็อก กันน็อกบ่ ฮะแนก กันน็อกบ่
ฮะ
กันน็อกบ่
ถ้าร่วงก็หัวบ่แตก
ฮะ
ถ้าร่วงจักหน่อยหัวก็บ่แตก
อีกเด้ ไปซื้อกับข้าว ไข้แตกพี่น้อง กินยาไปกำลัง อุ๊ย หลุดอีกแล้ว <laughs> นี่นะ กำลังส่วง
เปิดแอร์วะ
บ่เปิดแอร์ก็เปิดกระจก ยาเขาดีคัก ถ้าเบิ่งเบิดฤทธิ์ยาสิเป็นจั่งใด ยางโก้ใส่หมวกกันน็อกเหมือนตีนี่เรือที แนกใส่หมวกกันน็อก น้ำมันยังหลายบ่ล่ะ
เต็มถัง
เกตายบ่ เอา คือว่าเกตายคืออื้อ แล้วสิเฮ็ดจั่งใด
ก็เติมไปดิ
ไปทางผ่านก็ไปตรงตั๊วเนาะ
ไปตรงจะบ่เละดิ
สิอ้อมไปพุ้นติซั่น
เออ เติมน้ำมันนะ
เติมน้ำมันอีกแล้ว บ่น่าเอามาเลย เอามาก็เบิดเงินตลอด ตอนนั้นก็ 500 เจ้าของคือบ่ลองเปิดแอร์ มันเย็นบ่ มันเซาเย็นแล้วบ่ หลุมใหญ่
เป็นหยังคือบ่เย็น
ก็คือให้เขาเหื่อแตกเหื่อแตก
บ่อยากเปิด
ฮะ
บ่อยากเปิด
เอาจั่งซี้ก็มีเนาะ เฮ็ดมาแต่ว่าบ่เปิด เฮ็ดมาเฮ็ดหยัง แอร์มันออกรูนี่ พอเย็นมันจะ โอ้ย เมื่อยนำหลุมนี่ล่ะ ทางนั้นมัน อ๋อ เจ้าของล้างรถแล้ว เจ้าของเลยบ่อยากไปทางนั้น
แม่น
เขากำลังสิว่าไปสวนยางคือไป บัดไอ้แท้เขาล้างรถเขาเลยพาอ้อมประเทศ มันถอดหมวกแล้ว <laughs> มันก็สิวิดหน้า <laughs> มันถอดหมวกออกแล้วติ น้องแน็กมันถอดหมวกออกแล้ว มันสิวินแล้วอะ โอ้ย ทุกวันอาทิตย์ ปกติก็ไปซื้อกับข้าวมาใส่ตู้ไว้ให้ลูก เขาลืมตัวเขาซื้อปลานิลไว้ มื้ออื่นเราจั่งนึ่งเนาะ
อืม
นึ่งปลานิล ซื้อผักมาไว้จะนึ่งปลา ถึงผมจะหน้าโหด ผมก็อยู่ในโหมดคิตตี้ มีแต่หลุม <laughs> วันไหนก็สิเลือกตั้ง
จ้ะ
ฮะ <laughs> คันเขาเลือกตั้งนี่ถนนงามเด้
แม่น
อ่ะ เซาเลือกตั้งเด้
มีแต่หลุมแต่บ่อ
<laughs> มีแต่บัวกล้วย
เด้
โอ้ เหยียบมิดไมล์เลยพี่น้อง เหยียบมิดไมล์เลย ไมล์ฮ้างบ่
บ่
ติว่าแต่ไมล์ฮ้าง ว่าน่ะ เอา จับพวงมาลัย อุ้ย โอ้ย ตี เจ้าของภูมิใจบ่ เจ้าของได้รถคันนี้
ใจ
แต่ว่าเขาประกาศขายแล้ว
อืม
คันแม่น
ม่วน ขับสบาย บ่ต้องจับพวงมาลัยก็ขับได้
คันสมมุติว่าหามีคนมาซื้อที่เขาประกาศขาย จะให้เขาขายบ่
ขาย
วุ้นประกาศขายไป 120,000 นะคะทุกคน เล่มครบ เล่มครบนะคะ พรบไม่ขาดนะคะ 120,000 มาขับไปเลย โอนให้เรียบร้อย แต่บ่ให้ถอย บ่ให้หลุด บ่ให้ลอยตาชั่ง <laughs> บ่ให้ต่อ รถเว้าซื่อซะขี่ดีแฮง ขี่บักอย่างนิ่ม นำก้นมอไซค์ มอไซค์บ่ฮู้เรื่องเนาะ <laughs> แต่งให้เรียบร้อย บ่ได้เปลี่ยนให้แต่ล้อ ล้อเดิม 120,000 มาขับไปเลย ใครดูคลิปนี้แล้วเผื่อมีญาติอยากได้นะคะ มาขับไปเลย โอนพร้อมโอนลอยเลย 120,000 ขาดตัว